EP 11 ก็คือต้องให้พี่อัดก่อนเพราะพี่ไม่อัด EP 11 คือพี่ต้องเล่นก่อน เพราะว่าล่าสุดเนี่ยคือพี่เล่นถึงตอนนี้แหละถึง EP 10 แล้วพี่ก็หยุดไว้ ยังไม่ได้เล่นต่อ Return to Shironagasu Island 99 บาท Visual Novel ต้องพูดอย่างนี้นะ ที่ต้องพี่อธิบายก่อน พี่ได้ศึกษาพฤติกรรมคนดูมาแล้วนะครับว่าช่องพี่เนี่ย อันดับแรกเลยเกมที่จะเล่นแล้วมียอดวิวได้เนี่ยต้องเป็นเกมที่ชาวบ้านเขาไม่เล่นกันนะครับ แล้วก็ต้องค่อนไปทางสยองขวัญด้วยเพราะว่าถ้าเล่นเกมแนวอื่นก็จะไม่ค่อยคนดูจะไม่เท่ากับคนที่แบบว่ามาดูสยองขวัญอะไรอย่างนี้ เกมยาวๆ พี่จะไม่ค่อยอยากเล่นเพราะมันเสี่ยง ถ้าสมมติว่าคลิปแรก ยอดวิวดีคลิป2ยอดวิวน้อยมันก็จะน้อยไปเรื่อยๆแล้วซึ่งมันจะเสียเวลาด้วยกว่าจะเล่นจบกว่าจะต้องลงคลิปให้หมด มันกินสล็อตเวลาของแต่ละคลิปไปของแต่ละวันไป ก็เลยค่อนข้างระวังมากๆเลยในการเลือกเกมช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้ยอดวิวก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ แต่คือยอดวิวกับยอดคนดูมาดูไลฟ์ก็คนละเรื่องกันนะเพราะคนดูที่มาดูไลฟ์ก็สม่ำเสมออยู่นะครับ เกือบพันทุกวันเวลาที่เล่นเกมเนี่ยก็ขอบคุณมากๆเลยที่มาดูกันนะครับ แต่ว่านั่นแหละมันก็เป็นเรื่องที่พี่ต้องคิดด้วยเวลาพี่หยิบเกมไหนมาเล่นก็ตามไม่สามารถจะเล่นทุกเกมที่น้องแนะนำให้มาได้นะครับ